เท่ากันเตะเท่ากันบางว่าอาจจะไป
แชมป์เตะ3 ครั้งก็
ครับ
เท่ากันเตะ3 ครั้งเท่ากัน เขาไม่ได้นับเอาแชมป์เขาไม่ได้นับว่าเอาชนะ2 ครั้ง เตะครั้งนี้แล้วมุมนี้แล้วซ้าย
เจ็ด
พอแล้วยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วแชมป์รู้อยู่แล้ว ถ่ายยังไงก็ไม่ได้ดูผมดู ตั้งแต่แรกแล้ว บอลมันเห็นอยู่ดวงไม่มี ครบยัง ที่เราเตะก่อน
เรายังเตะก่อน
เราเตะก่อน
คนที่สองนะ
นี่คนที่สามเรา
นี่คนที่สอง คนที่สอง
อ๋อเหรอ โอ้ยอย่างนี้ก็แชมป์ได้เลยอ่ะ ลูกนี้เข้าครับ
ถ้าลูกนี้เขาชนะเลย ว่าเขาแน่ พี่จับยิงเก่งไม่ใช่เหรอ ถ้าพี่จับยิงได้เราชนะแน่ ว่าพี่จะพาเราชนะไป
ดวงไม่มีแล้วนี่ดวงไม่มีแล้ว
โอ้โหไม่เข้าเหมือนกันเลยครับ เกิดอะไรขึ้นแล้วกัน บีบหัวใจกันแล้วทีนี้
นี่หัวใจ
บีบหัวใจกันนะ โอ้ยพี่ไหวผมเกาหัวเลย
นี่โกมายิงเอง โกมายิงเองเหรอ อืม
เดี๋ยวไว้เก็ตไว้
ครับเด็กครับ
เอา โอ้โห ประตูบอกขอฉันเองมั่งละ <laughs> โอ้ บีบหัวใจกันครับ
กัปตัน
ขอเสียงเงียบนิดนึงครับขอเสียงเงียบนึง โอ้โหเข้าไปแล้วครับ ผลปรากฏว่ารุ่น11 ปีนะครับเราได้แชมป์แล้วครับ ที่หนึ่งเป็นบอยท่าพระจันทร์